ตัวนี้ กว้าง 76 เซนติเมตร ยาว 76 เซนติเมตรเช่นเดียวกันนะครับ สวัสดีครับ ผมช่างกบชวนทำรองเท้าแตะ วันนี้เราจะมารู้จักกับพื้นที่เรานำมาทำรองเท้าแตะกันนะครับ วันนี้ช่างกบจะมาแนะนำพื้นตัวนี้นะครับ พื้นแผ่นปิระมิดนะครับ พื้นแผ่นปิระมิดตัวนี้ มาดูซิว่าจะทำรองเท้าได้กี่คู่นะครับ ไปดูกันเลยครับ ก่อนที่เราจะไปวาดนะครับ เดี๋ยวช่างกบจะมาวัด ความกว้างความยาวนะครับ ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ ตัวนี้ กว้าง 76 เซนติเมตร ยาว 76 เซนติเมตรเช่นเดียวกันนะครับ เราจะใช้จิเต้เบอร์กลางๆนะครับ วาดตัวนี้เป็นเบอร์ 43 นะครับ ไปวาดด้วยกันเลยครับ ก็เว้นระยะห่าง ประมาณเซนหนึ่งนะครับ ตัวนี้ ส่วนระยะจากแถวบนมาแถวล่างก็เซนหนึ่งเหมือนกันนะครับ ก็หลังจากที่เราวาดเสร็จแล้วนะครับ เราจะวาดได้ 1 2 ตัวนี้ไม่เต็มแถวนะครับ เราก็จะวาดเป็นคู่แบบนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็เพื่อนๆก็จะสังเกตดูนะครับ ตรงนี้มันจะเหลือนะครับ เหลือที่ว่างหน่อยนึงนะครับ ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้นะครับ เราก็จะนับได้ 1 2 3 4 นะครับ 5 6 7 8 9 ได้ 9 คู่นะครับ วาดเสร็จแล้วเราก็ได้ทั้งหมด9คู่นะครับสำหรับพื้นตัวนี้นะครับ พื้นตัวนี้เรียกว่าพื้นปิระมิดนะครับเป็นพื้นแผ่นนะครับแบบนี้นะครับ ตัวนี้หน้าหลังนะครับ ก็จะเป็นเหมือนทรงเหมือนปิระมิดนะครับข้างหลัง ครับสำหรับพื้นตัวนี้ก็อยู่ที่ราคา54 บาทนะครับ เราวาดแบบคร่าวๆให้ดูกันแล้วนะครับได้ทั้งหมด9คู่นะครับเพื่อนๆคิดว่าคุ้มไหมครับผมตัวนี้ ก็สำหรับคลิปนี้ช่างกบก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สำหรับคลิปหน้าช่างกบก็จะพาเพื่อนๆมาทำพื้นรองเท้า โดยใช้พื้นตัวนี้นะครับ ว่าทำแบบไหนได้บ้างรอชมกันเลยนะครับ ก็ถ้าหากเพื่อนๆถูกใจคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่างกบได้ทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะครับแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่างกบ ขอบคุณครับ